ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเลนะคะ เป็นไงบ้าง โอ้ยน่าเสียดายนะคะ เข้าแต่เลขเด็ดนะ เข้าแต่สี่และเจ็ด ศูนย์ของเราไม่มีอ่ะท่านผู้ชมดูศูนย์มาเยอะแล้วก็มาตัวเดิมด้วยนะคะโอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ แต่ว่าสูตรเด็ดดั้งเดิมเราก็เข้าตรงๆเลยนะคะ ในชุดเนาะสูตรเด็ดดั้งเดิมนี่พลาดบ่ได้เด้อ สามชุดเด่นของแอดนะคะ บนล่าง อ่ามาดูการตัวเลขที่มางวดนี้นะคะ ก็จะมีแปด มีหนึ่ง มีสี่เด่นสุดๆนะคะ รูดวิ่ง มีเจ็ด มีเก้าอ่ะ มาแค่นี้นะ จับเองไหมคะ จับเองไหม อ่า แต่แอดชอบนะ เอาตามความชอบของแอดนะ จับสี่ตัว อุ้ยมั่นใจเนาะเจ้า ค่ะ มั่นใจ อ่ะจับสี่ตัวนะคะ ชุดเดียว โอ้ย พูดผู้บอกมุ่งบอกแตงอะไรตัวแอดเลย เอาก็ตัดเล่นนะคะท่านผู้ชมก็จะอะไร อ่ะสี่หนึ่งแปด อะไรนะหนึ่งแปดหนึ่งนี่เราก็ตัดออกมา แล้วก็ ตัดเองสองตัวสองตัวก็มีอะไรสี่หนึ่งแปดหนึ่งไม่จับหมดหรอ เผื่อเลขเข้าไง ทำไง อ่ะรอสรุปอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าเราจับนะคะ ก็จะมีหนึ่งแปดหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้านะคะท่านผู้ชม อ่า แต่ งวดนี้แอดจับแค่นี้ สี่หนึ่งแปดหนึ่งนะคะ ใครชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านเนาะ อ่า ทั้งหมดทั้งปวงขึ้นอยู่กับบุญกับดวงกับวาสนา แอดก็เคยจับให้ดูอยู่นะ ก็จับเอาเองก็ได้เนาะ ลองจับดูนะจ๊ะ เนาะ อ่ะ บางท่านอาจจะชอบแปดเจ็ดแปดเก้าอาจจะว่าเลขต่ำมาแล้ว ใช่ไหม ก็จะมีอะไรนะแปดเจ็ด แปดเก้าใช่ไหม อ่ะ ก็มีแค่นี้แล้วก็อะไรแปดสี่นะท่านผู้ชม เนี่ย อ่ะ จับตามหลักสี่ก็จะมีสี่เก้า เดี๋ยวนะสี่เก้าสี่เจ็ดใช่ไหม สี่แปดสี่แปดก็ชนนะคะอันนี้คือจับให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ อ่า ใครชอบนะคะ ทั้งหมดทั้งปวงนะ แอดเชื่อว่าขึ้นอยู่กับบุญกับดวงกับวาสนา แต่แอด คือจับตามความชอบของตัวเองนะคะท่านผู้ชม อ่ะ เนาะ อ่ะ รูดวิ่งก็ตามนี้เลยตามยอดเลยนะจ๊ะท่านผู้ชมอ่าอ่าชอบตัวไหนก็หยิบจับไปรูดวิ่งดูนะจ๊ะ อ่ะ สูตรคุณยายก็ลงไปแล้วนะคะท่านผู้ชมขาสูตรเด็ดดั้งเดิมรอพรุ่งนี้นะคะเนาะอ่ะ ว่าตัวเลขจะชนกันไหมนะคะก็ไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณเนาะท่านผู้ชมคะถ้า อ่าก็เป็นแนวทางนะคะสูตรก็เดิมๆนะคะ อ่าบ่ต้องไปเอาสูตรผู้ใดมาคิดค้นขึ้นมา กำลังคิดค้นอยู่อีกสูตรหนึ่ง จะเข้าตลอดเลยเลขเด่นนี่เข้าตลอด บ่พลาดคิดขึ้นมาใหม่ได้เนี่ย เลขเด่นสูตรเดิมเดี๋ยวนะ สูตรที่เคยลงไปเนาะก็จะ เดี๋ยวนะ อ้าว อ้าวทำไมล่ะ เลขเด่นสูตรแต่เก่าแต่ก่อนเราศูนย์ยังมาอยู่นะคะท่านผู้ชม เอาแล้วเอาแล้ว เราก็ต้องรอไปวิเคราะห์ใส่กับอ่าสูตรอะไรนะ สูตรดั้งเดิมของเรานะคะ เจ็ดแปดเก้า โอ้ยระวังเลขสูงด้วยนะคะท่านผู้ชม สูตรไม่ชนกันเนาะงวดงวดที่ผ่านมาชน ระวังตัวนี้ด้วยนะคะท่านผู้ชมนี่นี่ แปดเจ็ดแปดเก้านี่เนาะแปดสี่ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะคะ ตามสูตรนะคะท่านผู้ชม แล้วเอ่ออะไรจะเปลี่ยนก็ช่างนะคะ อ่าเน้นๆเลยนะจ๊ะ สี่หนึ่งหนึ่งแปดนะคะ ใครว่าหนึ่งไม่มาก็เอาศูนย์ใส่ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องไปรออีกสูตรหนึ่งเนาะเดี๋ยวจะเสียสูตรของเรานะคะถ้าเลขสูงก็มีแค่นี้แหละท่านผู้ชมแปดเจ็ดแปดเก้านะคะ แต่ว่าถ้าให้ชอบเอสก็ชอบแปดเก้าหมายถึงว่าถ้าเลขสูงนะ อ่ะแต่ว่าก็ยังคงเดิมอยู่นี่ใจมากหลายนะคะเอ่อสี่หนึ่งแปดหนึ่งแปดหนึ่งนะคะอ่ะวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะชุดสี่ตัวสี่หนึ่งแปดหนึ่งนะคะใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะตามสูตร ไม่อยากเปลี่ยนนะคะท่านผู้ชมก็คือถ้าเราไปเอา สูตรอื่นหรือว่าไปเอา อันอื่นมามัน มันจะกลายเป็นยังไงอ่ะเนาะปนกันนะคะท่านผู้ชมมันจะมุ่นอุยปุยไหม เนาะอ่ะใครชอบสูตรนี้ก็ตามนะคะท่านผู้ชมเนาะอ่ะขอบพระคุณมากๆนะคะใครที่เข้ามาติดตามนะคะสูตรแอดลีเนาะ